สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าเพรชชี่จะพาไปดูอะไรนะคะ เพราะว่าป้าเพรชชี่คิดว่าแฟนๆทางบ้านนะคะ ที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ทุ่งนาแบบนี้ ไม่น่าจะเคยเห็นนะคะ อันนี้ก็เริ่มจากนี่นะคะ โอเอซิส ของเราก่อนนะคะ สวนเล็กๆนี่นะคะ นี่ค่ะ เราย้ายจากอีอ่าอีตรงชั้นนั้นนะคะ ตรงนั้นนะคะ มามาไว้ตรงโซนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ทำไมเราไม่ทำตั้งนานนะคะ เรามาโอ้โห มาปล่อยตรงนี้โล่งตั้งนานนะคะ แต่พอมาตั้งแบบนี้นะเตี้ยนะคะ เป็นคนทำตรงนี้ค่ะ เตี้ยเป็นคนจัดเขาชอบค่ะ กระจุ๋มกระจิ๋มค่ะ นี่ค่ะ ก็มีทั้งกบทั้งไก่นะคะ ลูกเจี๊ยบนะคะ เต่าเต่ามีหมดนะคะ นกเนิกนะคะ อันนี้อ่าเอามาจากเชียงใหม่นะคะอ้ายตายแล้ว เอามาจากเชียงใหม่ค่ะ อ่ามาจากบ้านพี่อ่า เอ่ออะไรนะนั่นนะคะเพื่อนป้าเพชรซี่นะคะ กลุ่มของป้าเพชรซี่นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ เอออันนี้เอาไปตรงนี้เดี๋ยว เพราะว่าบางทีเอาไปไว้ซะนั่นเกินมันก็เออหงายท้อง มันเป็นดินแบบหงายง่ายค่ะ เนี่ยมันเป็นมันไม่ใช่หินค่ะ มันเป็นดินแดง พอเวลามันมันมันโดนน้ำมันก็หนังงั้นนะคะเออเอาไว้ตรงนี้โอเค ได้อยู่ตรงนี้นะคะก็น่ารักดีค่ะ แกก็จัดของแกกระจุ๋มกระจิ๋มดีค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็โอเคค่ะสะเดานี่ก็ นี่ค่ะแต่แรกมันใบมันร่วงไปนะคะ อันนี้พอมาเป็นฤดูมันใบก็เริ่มออกเดี๋ยวต้องมาตัดยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะพอไม่ตัดมันก็จะกลายเป็นใบแข็งๆค่ะ แฟนทางบ้าน ก็จะกลายเป็นใบแข็งๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมาตัดค่ะ เวลามีป่นเนาะ มีป่นมีแจ่วอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นก็ทีมงานเขากินข้าวกันค่ะ ก็สวดสวดอยู่โซนนั้นนะคะเขาก็เป็นอย่างนี้กันทุกวันค่ะ ป้าเพรชชี่ก็ไม่ค่อยจะเฟรมค่ะ <laughs> ตั้งแต่มีเคส มีคนมาโบกลูกก็เลยไม่ค่อยอยากจะเฟรมเลยค่ะ นั่งกินดีกว่าไหมอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็ผักตรงผักติ้วนะคะ น้องเป็ดนี่ก็ไข่นะคะโหยายม่องเอาไปต้มหลายเซตแล้วค่ะ เนี่ยก็ไข่อยู่ค่ะเนี่ย น้องเป็ดอะงามเหลือเกินนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดตัวนู้นนะคะ ตัวนู้นค่ะแก่ๆนะคะ แต่นางก็แบบโอ้โหยุยืนดีจริงๆเลยนะคะ เป็ดเหมือนหงส์ค่ะป้าเพรชชี่เป็นคนที่ชอบเป็ดสีขาวมาก มันเหมือนห่านเหมือนหงส์ชอบ ชอบมาก แล้วก็ไซส์นางก็อุดมสมบูรณ์ดีเหลือเกินนะคะ เพียงแต่เป็นตัวผู้ค่ะตัวผู้เยอะ ก็ดีแล้วล่ะค่ะ ขนาดเอ่อมีแม่อยู่สองตัวนะคะ ตัวเมียนะคะ โอ้โห ยังกินไม่ทันเลยไข่อะค่ะ ไข่เป็ดด้วยค่ะ ก็นี่นะคะ ก็สวนของเราเนี่ยก็ทำเพิงขึ้นอีกนะคะ อันนั้นก็จะไปปลูกเสาวรสค่ะ น้องยาเอาเสาวรสหวานค่ะมาฝากคราวก่อนค่ะ นี่ก็โอ้โหต้นอันนี้ของป้าเพชรซี่นะคะ อ้าวน้ากลับแล้ว ค่ะ ได้มะม่วงไปแล้วค่ะ กินกินแก้ร้อน <laughs> เอามะม่วงค่ะช่วงนี้หน้าร้อนกันค่ะ มะม่วงจะออกเยอะดูมะม่วงเราค่ะ ปีนี้ดกค่ะอุ้ยปีนี้มะม่วงดกค่ะแฟนทางบ้าน มะม่วงดกมากค่ะ อันนี้มะม่วงของเรามันเป็นมะม่วงมันก็มีหลายพันธุ์น่ะป้าเพชรซี่ก็ไม่รู้จะบอกว่าพันธุ์อะไรไม่ค่อยไม่ค่อยสันทัดเรื่องพันธุ์นะคะ จะมีมะม่วงฟ้าลั่นมะม่วงแก้วมะม่วงปุ้มมะม่วงน้อยนะคะ อันนี้ก็ต้นมะละกอก็ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ไม่รู้ใครเอามาเม็ดมาหว่านนะคะ ขึ้น ก็ไอ้ต้นไม้ต้นอะไรอย่างนี้ก็สวยป้าเพชรซี่ไม่ได้รีวิวนานแล้วเนาะสวนนะคะ นี่ค่ะ อันนั้นก็ทำเพิงค่ะพี่แดงเขาก็ทำเพิงจนเสร็จ ส่วนอันนั้นก็เป็นจั่วเล็กๆค่ะ พี่แดงก็จะเอาอ่ามะเขือมะเขือ เบี้ยมะเขือมาลงค่ะ เวลาออกลูกจะได้สวยๆค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ของเรานะ ดอกไม้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ อันที่จะพาไปดูไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ของเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เดินผ่านค่ะ ก็เลยให้ดูนะคะ นู่นค่ะ อยู่ของที่ไม่ใหญ่ค่ะ ป้าพี่ซีจะพาเดินไปนะคะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ เมื่อเช้าป้าพี่ซี่พาโซดามาเดินค่ะ ก็เลยอ้าวน้องวิ่งลงไปตรงนี้ก็เลยพาไป ที่ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อของแม่ใหญ่เขานะคะ นี่ค่ะ บ่อใหญ่ๆที่เคยขุดนะคะ เนี่ยป้าพี่ซี่แบบเคยเห็นแต่แบบอุ้ยแต่เป็นคนแก่นะคะเขาจะชอบเก็บมามาผ่า แล้วขายกิโลละบาทกิโลละห้าสิบตังค์เนี่ยบักพอกค่ะ เขาเรียกบักพอกนะคะ นี่ไปทำน้ำมันเลยจะมีคนมารับซื้อค่ะ คนสมัยก่อนนะคะ ต้องบอกคนสมัยก่อนสมัยป้าเพชรซี่เป็นเล็กๆนะคะ คนเฒ่าคนแก่ค่ะ คนแก่ที่แบบทำนาไม่ได้นี่ค่ะ อันนี้มันยังเล็กอยู่นะคะ แฟนทางบ้าน มันยังไม่มีเม็ดนะคะ เขาจะเอาเม็ดมัน แล้วเขาจะซื้อไปโอ้โหดกมากเลยนะคะเนี่ย เขาจะซื้อไป เอ่อคือคนเฒ่าคนแก่เขาจะผ่า ผ่าโอ้แข็งมาก เม็ดแข็งมากแล้วเอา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 เม็ดข้างในอ่ะ แล้วเอาไปขายกิโลละห้าสิบตังค์กิโลกว่าจะได้กิโลนะคะกว่าจะได้ทีละห้าสิบตังค์กว่าจะได้ทีละบาทนะคะ โอ้คนแก่ก็ผ่าไปเฮ้อค่ะ แล้วทีนี้คนที่เขารับซื้อไปเขาก็เอาไปทำน้ำมันค่ะ เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็น ถ้าเทียบกับของยุโรปก็เป็นเหมือนน้ำมันมะกอกได้เลยนะคะอันนี้ต้นมะพอกนี่ค่ะ แต่โคตรแข็งเลยนะคะ แต่ลูกมันกินไม่ได้ค่ะ เนื้อมันอ่ะ มันกินได้แต่เม็ด แต่เม็ดมันเขาต้องเอาไปสกัด เป็นน้ำมัน ถ้าเทียบเป็นน้ำมันคุณภาพก็เป็นน้ำมันมะกอกของทางฝั่งฝรั่งยุโรปได้เลยนะคะเนี่ย อันนั้นมะกอก อันนี้บักพอกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอยากให้แฟนทางบ้าน อีกหน่อยมันจะไม่มีแล้วนะ คนฟันมันจังเลยค่ะ เหลือไม่กี่ต้นนะคะเนี่ย ป้าเพชรซี่ก็เลยมารีวิวอยากให้แฟนทางบ้านได้เห็นนะคะ ดกมากค่ะแฟนทางบ้าน ต้นเนี้ย โอ้โห ถ้าอยู่นาป้าเพชรซี่นะ ป้าเพชรซี่จะจะเก็บไว้เลยนะคะเนี่ย จะเก็บไว้เลย เพราะว่ามันหาดูยากมากเลยนะคะเนี่ย ต้นอันเนี้ยค่ะ ต้นบักพอกเนี่ยค่ะ หาดูยากมากตอนเนี้ย แบบ อือเนี่ย เป็นสวยเลยนะคะ ดูไกลๆเหมือนลำไย ตอนมันยัง อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ มันยังใช้ไม่ได้นะคะ เม็ดมันค่ะโซดาตามแม่มาค่ะ นู่นค่ะ นางเดินตามมาค่ะ มันยังเล็กอยู่ค่ะ แฟนทางบ้านเม็ดมันยังหรือว่าซีดมันเนาะเขาเรียกเม็ดหรือว่าไส้มันยังไม่นั่นนะคะ ยังไม่ได้ เขาไปทำน้ำมันนะคะ นี่สุขภาพดีเลยนะคะ และน่าจะแพงเพราะตอนนี้มันไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยมีค่ะ เห็นคนแก่เขาตำตำตำแล้วเขาไปเคี่ยวเป็นอะไรเป็นน้ำมันอ่ะ โอ้โห สุขภาพเวอร์วังเลยล่ะค่ะเนี่ย ธรรมชาติจริงๆเลย แล้วก็นี่ค่ะก็ต้นสะแบงค่ะ ต้นสะแบงออกดอกเยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้ เนี่ยสะแบงทั้งนั้นนะคะ นี่ดอกดอกแดงๆเนี่ยค่ะ ต้นสะแบงเนี่ย เป็นไม้ที่แข็งมากนะคะ เหมาะกับเอาไปทำที่ล้างจานที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย เผายังไงก็ไม่ค่อยนั่นนะคะ ต้นสะแบงเนี่ย เป็นไม้ที่แบบเหนียว หยาบนะคะ เนี่ยเยอะเลยนะคะเนี่ยตรงนี้แดงๆเนี่ยค่ะใช่หมดเลยนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าเขาออกดอกใช่หมดเลยนะคะน่ะข้างหลังข้างหลังอะไรเงี้ยเนี่ยออกดอกทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นสะแบง เนี่ยใช่หมดเลยค่ะ ที่ที่ที่นู่นน่ะใช่หมดเลยต้นสะแบงหมดเลย อันนี้ก็ต้นจานค่ะดั้งเดิมเลยนะ เมื่อก่อนมันเป็นโพนนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเป็นโพนตอนป้าเพชรซี่เล็กๆอ่ะก่อนผักอะไรเนี่ยเวลาต้มปลาต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผักผักเอียงอ่ะจำไม่ได้แล้วนะคะ นี่ก็บ้านคนก็เต็มไปหมดนะคะ เดี๋ยวนี้คนมาอยู่ทุ่งกันหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนป้าเพชรซี่ย้ายมาแรกๆก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้คนอยู่กันเต็มแล้วค่ะ เต็มไปหมดเลย ก็นี่ค่ะ แล้วก็นี่อีกอย่างเนี่ยมะม่วงที่ป้าเพชรซี่บอกว่ามันจะมีมะม่วงหลายพันธุ์มะม่วงพันธุ์นี้ป้าเพชรซี่จะปลูกอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ต้นนี้มันสุกก่อนเนี่ยค่ะมะม่วงน้อยเนี่ย หากินยากนะคะมะม่วงน้อยเนี่ย มันจะลูกเล็กๆค่ะ แต่เปรี้ยวจี๊ดเหมือนมะนาวเลยนะคะ นี่ค่ะ บักม่วงหน่อยค่ะ ดกค่ะของแม่ใหญ่เนี่ย เดี๋ยวให้มันนั่นก่อนนี้มันเล็กอยู่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะขอเพื่อนป้าไปซี่สักสักไอ้นั่นน่ะสักสี่ห้าลูกมาทำอ่ามารีวิวให้แฟนทางบ้านเราเปรี้ยวจี๊ดจริงๆค่ะ เปรี้ยวจี๊ดมาก จี๊ดเวอร์ เวอร์วัง อันนี้ก็ตอสะแบงนะคะ นางอยู่ทนมากนะคะ นี่เขาไม่รู้จะขนไปยังไง เผามันก็ไม่ไหม้ค่ะ มันแบบมันเป็นเนื้อที่เป็นไม้ที่เนื้อเหนียวมาก เขาก็เลยเอามาตั้งไว้อย่างเงี้ยเอาออกเอาขึ้นจากนาเขาอะค่ะเนี่ย ใช่หมดเลย เนี่ยบางตอนี่สิบกว่าปีนะคะ โดนฝนโดนแดด ไม่สะทกสะท้านค่ะ เป็นเป็นไม้ที่เหนียว เหนียวเลยแบบว่าทน ทนทายาทนะคะ <laughs> ถ้าความหมายนะคะ อันนี้ค่ะต้นอันนี้ของแม่ใหญ่ มะม่วง แล้วข้างๆมะม่วงก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นหน่อไม้ก็บ้าน บ้านคนเยอะค่ะ ตอนนี้แล้วก็จะสร้างกันสนั่นหวั่นไหวอยู่นะคะ เป็นหมู่บ้านไปแล้วอะเนาะ ค่ะ ก็ อากาศตอนเช้าๆก็ดีค่ะ ยังไม่ร้อนค่ะ ร้อนกว่านี้ป้าเพชรซี่ก็มารีวิวให้ดูไม่ไหวค่ะ โซดาก็วัวเวอร์ก็เต็มไปหมดเลยค่ะ มันก็คือธรรมชาติอะค่ะ ธรรมชาติดีมากเลยนะคะ ไม่ใช่ดีธรรมดา ดีจริงๆค่ะ ดีจริงๆ แฟนทางบ้าน <laughs> ดีเวอร์เวอร์วัง <laughs> อลังการงานสร้างเวอร์ <laughs> สโลแกนป้าเพชรซี่นะ <laughs> คนอื่นพูดนะ มันก็จะไม่ค่อยเหมือนเรานะคะ เออ ไอเรานี่มันพูดมาแต่ไหนแต่ไรค่ะ ถึงใครจะว่ายังไงค่ะ เดียนมั่นค่ะ เดียนมั่นหน้ามั่นโหนกมากค่ะใช่ไหมตุยมันหน้ามั่นโหนกค่ะแม่ เออถึงแก่แล้วหนูก็มั่นค่ะแม่ เฮ้อขี้กงขี้กากหนูก็เริ่มหายแล้วตอนอยู่กับพ่อทำไมขี้กากเต็มว่าอยู่กับแม่ไม่ค่อยเพราะว่าพ่อเขาชอบปล่อยให้โซดาว่ายน้ำว่าไปซี่ไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ ประกาศสิทธิ์ค่ะ เดี๋ยวมาป่วยขึ้นมาลำบากเดียนค่ะ อันนั้นก็วัวค่ะวัวนะคะ นี่โอ้โหเขามีถังมาตรงนี้เลยนะคะ นี่เพื่อนป้าเพชรซี่นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะเขาดูแลวัวดีค่ะ มีถังน้ำถังอะไรลากมาให้วัวเขาค่ะ เออมันมีต้นสะแบงต้นหนึ่งอะดอกสีเหลืองอะหลังบ้านป้าเพชรซี่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยต้นเนี้ยสีเหลืองนะคะ ไม่แดงปกติต้นอื่นจะแดงนี่เห็นไหมต้นนี้จะแดง ต้นนี้เหลืองอะหรือมันมันคนละต้นหรือเปล่า อันนี้สะแบงมันจะแดงๆนะคะ ส่วนไอ้เหลืองๆนี่มันต้นอะไรต้องไปถามยายม่องก่อนนะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นโพนนะคะ โพนเล็กๆเนี่ยค่ะ ไอ้ต้นอันเนี้ยต้นสำสาหรือเปล่าไม่รู้โอ้ยนี่ก็โอ้โหไม่รู้กี่สิบปีนะคะ ดั้งเดิมมากเลยนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมคะสะแบง ดอกสะแบงก็สีแดงตรงนี้นะคะ อันนี้ต้นจานต้นนี้ก็เมื่อก่อนป้าพิซิก็กลัวกลัวเมื่อก่อนเนาะไม่มีไฟอ่ะ ตอนเด็กๆอ่ะ นึกว่าเปรตอ่ะ ตอนนอนอยู่ที่นา เมื่อก่อนมันไม่มีไฟนะคะ ใช้ตะเกียง หุยอะไรยืนยาวๆวะ แล้วแม่ก็ชอบหลอกเวลาร้องไห้ ระวังนะ ผีจะมาเป็ดจะมา แกชอบหลอก เราเลยหลอน <laughs> เราเลยหลอนค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปถามยายม่องว่าต้นนั้นเขาเรียกต้นอะไรเหลืองๆนะคะ ไอ้ต้นเหลืองๆใช่ต้นสะแบงไหมดอกเหลืองๆนะคะ
อ่าเหลืองเหลืองต้นอลาง
อ๋อไม่ใช่สะแบง
สะแบงสีแดงค่ะ
อารามเหรอคะ
ค่ะ ต้นอลาง
ต้นอารางมันกินได้ไหมดอกมันนะคะ
ไม่ได้ไม่เคยกินค่ะ
เหรอเอาไว้ประดับ หรือไม่ก็เขาก็ไว้ใช้ไม้
ใช่ใช่มันเหมือนดอกคูณค่ะ มันเหมือน
อ๋อมันเหมือนดอกคูณ
ใช่ สีคล้ายๆดอกคูณ
เออ เราก็ยังว่าเอ๊ะต้นสะแบงทำไมมันมันดอกเหลือง
สะแบงสีแดงค่ะ
อ๋อ โอเคนะต้นอลางนะคะ
อันนี้ ค่ะ
อลางแต่สวยเนาะโอ้โหแล้วขึ้นคู่กันแบบนี้เลยอ่ะ
มันเหมือนดอกคูณ
เออมันเหมือนดอกคูณนะคะ อ๋อสรุปคือต้นอลางนะคะ ไม่ใช่ต้นสะแบงค่ะ พอดีมาเจอพี่แดงค่ะ ถามพี่แดง พี่แดงเลยรู้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันขึ้นคู่กันแบบนี้ค่ะ แฟนทางบ้าน สวยอะ ใช่ค่ะ สีแดงกับสีเหลืองคู่กันเลยอะ